กลับจากแนวรบ มาพบบัตรเชิญน้องนางจะเดินเข้าประตูวิวาหัวใจทหารชายแดนเย็นชามันโดนฟ้าผ่าลงมากลางใจไม่เคยนึกฝันว่าวันพี่กับน้องจะเตรียมต้อนรับด้วยความโหดร้ายจัดงานกินดองเตรียมฉลองชัยแล้วเชิญพี่ไปเป็นเกียรติในงานสุดนั่งวางปืนสะอื้นในอก เออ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  สุดนั่งวางปืนสะอื้นในอกน้ำตาไหลตกท่วมอกทหารสู้ศึกชายแดนหลายปีเนิ่นนานลบมาแลกลานไม่เคยแพ้ใครสนามลบชายแดนกลางดงควันปืนพี่ยังหยัดยืนไม่เก่งหน้าในเอปราบมาทั่วทิศป้องสิทธิ์ของไทยไม่เคยพ่ายใครในแดนสงครามแต่แล้วทำไมสนามใจรักพี่เออเออ เออเออเออ แต่แล้วทำไมสนามใจรักพี่รักมากี่ปีต้องมีขวากน้ำข้าศึกหัวใจแสกแสงคุกคามเขามือที่สามมาแย่งชิงรักไปเหลียวมองสองมือเคยป้องกันชาติแต่ก็ไม่อาจป้องกันหัวใจกลางสงครามจริงพี่เคยมีชัยแต่สงครามใจ พี่ชายยับเยินกระสุนปืนกลพี่ทนสู้ได้แต่ต้องมาตายด้วยกระสุนเงินต้องหลั่งน้ำตาสุดข้าบัดเชิญคงไม่กล้าเดินไปช่วยงานกินดอง สุขเถิดน้องเถิดน้องวันกินดองยิ่งใหญ่ทหารไทยผู้นี้มีได้แค่ฝันสนามรักนั้นอ้ายยอมยกธงขาวส่งข้ามใจของเฮา แพ้นอกเขา บ่มีฝืนเออ ขอบคุณครับ
เพลงสุดท้ายแล้วนะคะ เสียงเริ่มแห้งแล้วค่ะ ต่อเลยนะคะ ช่วยตบมือกันด้วยนะคะ เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ฮิตติดชาร์ตอยู่ตอนนี้ คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันจริง คันอยู่ข้างใน คันหูทีไรขนลุกทุกที อาบน้ำสระหัวน้ำของเขา หนูก็เอาสำลีปั่นอย่างนี้ ปั่นจนแห้งก็ยังคันอยู่ดี จะหลับจะนอนมันกรีดการเลือที คันหูทุกที ขนลุกขนชัน โอ้ย โอ้ย คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันจริงคันอยู่ข้างในคันหูทีไรขนลุกทุกที หากใครรักษาให้หายได้จะเอาอะไรจะยกให้ฟรีฟรี โอเคค่ะจบแล้วค่ะพอแล้วค่ะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจแล้วก็ดอกกุหลาบสวยๆค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ ถึงกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยปลอบฉัน ในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอ และขอทำให้ดีที่สุด
ครับผมได้ร้องเพลงจบเลยไปนะครับ ก็ได้ดอกกุหลาบมาแปดดอกครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับ แต่ผมมั่นใจว่าจะชนะสองคนที่เหลือครับ มั่นใจครับ
ก็วันนี้ได้มา แปดดอกค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะฆ่าแชมป์ได้หรือเปล่าก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณกับดอกกุหลาบทั้งเก้าดอกนี้นะครับ ป๊อกมั่นใจว่าดอกกุหลาบเก้าดอกนี้แหละจะทำให้ป๊อกชนะอีกรอบ ยังไงก็แชมป์แน่นอนครับ
เย้ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับภารกิจในวันนี้ที่ให้น้องๆทั้งสามคนร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง สนุกไหม
ก็ เหนื่อยเล็กน้อยครับ แต่ว่านักศึกษาที่นี่น่ารักมากครับ รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ฉันอยากดูแลเธอจากนี้ไป
น่ารักมากนะคะ
โดยเฉพาะสาวๆครับ
สาวๆแล้วน้องแอมเบอร์คะ
ตื่นเต้นค่ะแต่ว่าไม่ไม่ค่อยอายเท่าไหร่
ตื่นเต้น แต่ร้องเพราะนะแต่ชอบคนนี้ที่สุดส่วนตัวแล้วชอบ
ค่ะ
อ่าครับ
ที่สุด Original Soundtrack
เถิดน้องวันกินดองยิ่งใหญ่ทหารไทยผู้นี้มีได้แค่ฝัน สนามรักนั้นอ้ายยอมยกธงขาวส่งข้ามใจของเฮา
แล้ววันนี้นะคะ เรากำลังจะประกาศผลแล้วว่าใครเป็นผู้ชนะสำหรับภารกิจนี้ ได้แก่ ตึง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  น้องป๊อกค่ะ ได้กุหลาบไปถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกเลยนะคะ ไม่ใช่จริงๆแล้วเก้าดอกนะคะ
ไม่ใช่นะ
ก็วันนี้นะคะน้องป๊อกนะคะ ก็จะเป็นตัวแทนของเพื่อนๆที่เป็นผู้ชนะเนี่ยนะคะนำเงินรางวัลเนี่ยไปมอบให้กับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะโหดีมากเลยได้ทำบุญด้วยเนาะสำหรับวันนี้นะคะนงแล้วก็น้องๆทั้งสามคนขอลากันไปก่อนนะคะ
ได้ทำบุญอีกแล้ว
พบกับรายการ ทีนกล้าท้าอายได้ใหม่นะคะในวันหยุดนักขัตฤกษ์ครั้งหน้าค่ะ
ทีมกล้าท้าอาย
สวัสดีค่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้นะครับปอก็ได้นำเงินรางวัล มามอบให้เป็นทุนการศึกษาให้กับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ
ทีนกล้าท้าอาย
กลุ่ม ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ยิ้มหน่อยนะครับ Teen กล้าท้าอายยิ้มหน่อยครับ
โอสถสภาเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่า
ยิ้มหน่อยครับ ทีนกล้าท้าอาย ผมครับ
ทีนกล้าท้าอาย ป้ามองกล้องหน่อย เห็นไหม